สวัสดีค่ะ พี่นุชนะคะ วันนี้พี่นุชจะมาบอกถึง 3 เคล็ดลับดึงดูดความโชคดีค่ะ ข้อ 1 ก็คือขอบคุณ การขอบคุณก็คือการสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในชีวิต ตื่นนอนขึ้นมาให้ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ขอบคุณคนรัก ขอบคุณบ้านที่อยู่อาศัย และคีย์ที่สำคัญก็คือ เราต้องขอบคุณด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งใจและสำนึกรู้คุณจริงๆ และเมื่อเราสำนึกรู้คุณในสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็จะยิ่งขยาย และเราก็จะดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาเราได้อย่างง่ายๆค่ะ 2 ก็คือภาษากายของเรา ภาษากายของเราก็คือเราต้องรักษาอารมณ์ของเรา และให้เรามีอารมณ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เพราะเมื่อเรามีอารมณ์ที่ดี อารมณ์ที่บวกแล้ว เราก็จะสามารถดึงดูดสถานการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆ เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้าเราอารมณ์ลบ อารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวโกรธง่าย คิดลบ เราก็จะดึงดูดผู้คนลบๆเข้ามาในชีวิตของเรา สถานการณ์ลบๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ค่ะ 3 ก็คือการตีความหมาย การตีความหมายก็คือว่าเมื่อเจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถติดหรือว่าสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เรา คิดเข้าไปในเหตุการณ์นั้นว่า เหตุการณ์เนี้ยมันต้องมีอะไรดีๆในชีวิตของเราเกิดขึ้นแน่นอนเลย ให้เราพูดไปเลยว่าฉันเป็นคนที่โชคดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันโชคดีหมด ฉันเป็นคนที่โชคดี ต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเลย นี่คือ 3 เคล็ดลับที่จะดึงดูดความโชคดีนะคะ 1 ก็คือขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณให้ได้มากที่สุด ขอบคุณด้วยหัวใจของเรา ด้วยความซาบซึ้งใจ 2 ก็คือภาษากายของเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์ดี รักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขอยู่ในคลื่นอารมณ์ที่มีความสุขตลอดเวลา 3 ก็คือการตีความหมาย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร ให้เราตีความไปเลยว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่โชคดี ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาในชีวิตฉันแน่นอน นี่คือ 3 เคล็ดลับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำตาม และรักษาอารมณ์ให้อารมณ์ดีตลอด 24 ชั่วโมง ให้ได้ 21 วัน เราจะดึงดูดสิ่งดีๆและทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมา และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็กดไลค์ กดแชร์ ถ้ามีอะไรถามก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วพี่นุชจะมาตอบ และวันนี้พี่นุชไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ